ว่าแต่ของในกล่องนี่ก็ดูมีราคาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเอาไปขายน่าจะได้หลายบาทอยู่เหมือนกัน อุ๊ยอันนี้ก็กล่องใหญ่ โอ้น้ำหนักดีด้วยนะเนี่ย น่าจะเป็นของมีราคา เอานี้ด้วยดีกว่า
Lovely Kids Thailand
เป็นอะไรอะเฟิร์นหงุดหงิดงุ่นง่านแต่เช้าเลย
ก็พัสดุที่ฉันสั่งมานะสิ หายไปไหนก็ไม่รู้กล่องนึง
เอ้าเหรอ เราหาดีหรือยัง
หาดีแล้ว หายังไงก็หาไม่เจอ แล้วตรงห้องรับพัสดุก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ
เชื่อมันเถอะ ของไม่ได้สำคัญมาก
คราวหลังก็ลงไปรับเองเลยของจะได้ไม่หาย
ปกติถ้าฉันว่างฉันก็ลงไปเอาแล้ว แต่ครั้งนี้ฉันติดงานไง
เอ้าเฟิร์นนั่นไงแม่บ้านมาพอดีเลยเธอลองถามเขาดูสิเผื่อเขาจะเห็น
จริงด้วย โทษนะคะแม่บ้าน
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณพอจะเห็นพัสดุกล่องใหญ่ๆที่ห้องพัสดุบ้างไหมคะ ที่เขียนชื่อว่ายลดาค่ะ
อ๋อ มีคนหยิบไปแล้วนะคะ
ฮะ หยิบไปแล้ว ใครเหรอคะ
เป็นช่างไฟของตึก A นะคะ เขาหยิบไปแล้ว
แล้วเธอรู้จักชื่อเขาไหม จำหน้าเขาได้หรือเปล่า
จำไม่ได้หรอกค่ะ หนูแค่เห็นผ่านๆเอง
เป็นช่างเหรอ น่าจะตามตัวยากนะเฟิร์น
คนเรานะคนเราขโมยได้แม้กระทั่งพัสดุของคนอื่น
เอาน่าพัสดุก็ไม่ได้สำคัญอะไรไม่ใช่หรอคราวหลังแกก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
พัสดุเมื่อวานขายได้ไม่กี่บาทเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกหมู
วันหลังเธอก็เลือกพัสดุที่มันดูมีราคาหน่อยนะจะได้ขายได้ราคาดีๆ
โอเค ได้เลยค่ะ ว่าแต่
ทำไมมีอะไรเหรอ
คุณเฟิร์นเขาจะไม่รู้จริงๆใช่ไหมคะ ถ้าโดนจับได้ขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณลูกหมู
เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ คนอย่างยายเฟิร์นไม่มีทางจับพวกเราได้แน่นอน
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีพัสดุของใครมาส่งอีกเธอรีบเก็บให้ไวเลยนะ
ได้เลยค่ะคุณลูกหมู เรื่องนี้หนูไม่พลาดอยู่แล้ว
คุณครับ
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมลืมส่งพัสดุอีกชิ้นหนึ่งอะครับ ฝากหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ โชคดีนะคะ ตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนจับได้ซะละ ว่าแต่ของในกล่องนี่ก็ดูมีราคาเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเอาไปขายน่าจะได้หลายบาทอยู่เหมือนกัน
ฮะแม่บ้านคิดจะขโมยของเหรอ
คุณลูกหมูต้องปลื้มมากแน่ๆเลย <laughs> ชิ้นไหนอีกดีนะ ชิ้นนี้ดีกว่า อุ๊ยอันนี้ก็กล่องใหญ่ โอ้น้ำหนักดีด้วยนะเนี่ย น่าจะเป็นของมีราคา เอานี้ด้วยดีกว่า กล่องไหนอีกดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกหมู วันนี้ได้ของมาเยอะเลยค่ะ
ทำดีมากคุณปาหนัน ไหนฉันขอดูสิ กล่องนี้ดูมีน้ำหนัก ฉันว่าน่าจะขายได้ราคาดีนะ
ใช่เลยค่ะคุณลูกหมู คุณลูกหมูคะยังมีอีกหลายกล่องเลยนะคะ
เอ๊ะ กล่องอะไรนะคุณปาหนัน ทำไมมันดูดีจัง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณลูกหมู หนูเห็นว่ามันน่าจะมีราคาก็เลยหยิบมานะคะ
หรอ
คุณลูกหมูก็ลองแกะดูสิคะ จะได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไร
แหวนเพชรป้าหนันแหวนเพชร
จริงด้วยค่ะคุณลูกหมู ของจริงหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะของจริงแหละ ลาบลอยแล้วป้าหนัน นี่ เดี๋ยวถ้าฉันขายได้นะ เธอไปเลยนะ1,000
คุณลูกหมูคะ1,000ไม่น้อยไปหน่อยเหรอคะ
ทำไม หรือแกจะไม่เอาเลยสักบาท
เอาค่ะเอา1,000ก็ได้ค่ะ
ดีมาก แล้วอย่าลืมล่ะ ห้ามมีพิรุธเด็ดขาด
ค่ะ คุณลูกหมู
หืมลูกหมูเธอก็เอากับเขาด้วยเหรอ อย่างนี้ต้องเจอฉันสักหน่อยแหละ
ลูกหมูของฉันหายอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอเฟิร์นแล้วครั้งนี้ของสำคัญไหม
สำคัญสิครั้งนี้ฉันสั่งมาเยอะซะด้วย
เอางี้ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหาเอง
จริงเหรอลูกหมูขอบใจมากนะ
ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยเธอจับโจรที่ขโมยของของเธอไปให้ได้
อ๋อเหรอ จะจับโจรเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าพวกเธอจะจับโจร โจรที่ไหนเหรอ
อ๋อพอดีว่าเฟิร์นสั่งพัสดุมาส่งแล้วมันหายตลอดเลยอะค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนค่ะ
ทำไมเธอไม่ลองถามคุณลูกหมูดูล่ะ เขาน่าจะรู้ดีนะ
อะไรคะท่านประธาน ท่านประธานหมายความว่ายังไงคะ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีก เสียแรงจริงๆ ที่ฉันไว้ใจให้มาทำงานที่บริษัทฉัน
ท่านประธานพูดอะไรอะคะ หนูงงไปหมดแล้วค่ะ
งงเหรอ ถ้าอย่างนั้นให้แม่บ้านมาเตือนสติเธอหน่อยก็แล้วกัน
ป้านั้น
แม่บ้านเขาสารภาพกับฉันหมดแล้ว
ท่านประธานเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันถามเธอตรงๆเลยนะ เธอเห็นแหวนเพชรที่ฉันสั่งมาไหม
เออไม่เห็นเลยนะคะท่านประธาน
ไม่เห็นจริงๆนะเหรอ ถ้าฉันสั่งใหม่คงจะเสียเวลาน่าดู ถ้าเธอเห็นหรือเธอเห็นใครเอาไป รีบบอกฉันเลยนะ ฉันจะให้รางวัลเธอเลย5,000
5,000เลยเหรอคะ
ใช่ เธอเห็นเหรอ
เห็นค่ะ คุณลูกหมูเป็นคนเอาไป
ป้านั้นทำไมเธอเห็นแก่เงินแบบนี้
คุณไม่ต้องไปว่าใครหรอกคุณลูกหมู คุณนั่นแหละทำตัวของคุณเอง
ลูกหมูฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนที่ขโมยของของฉันไปเอาของของฉันคืนมา
เออ คือ
แหวนเพชรฉัน เธอเอามาคืนด้วยนะ
แหวนเพชรเป็นของท่านประธานเหรอคะ
ใช่ แล้วต่อจากนี้ เธอพ้นสภาพการเป็นพนักงานของบริษัทฉัน ฉันไล่เธอออก
หนูขอโทษค่ะท่านประธาน หนูจะรีบมาคืนนะคะ แต่ว่าท่านประธานอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะ
มันสายไปแล้วล่ะ ส่วนเธอปาหนัน อ่ะ นี่500
อะไรกันคะท่านประธาน ท่านประธานบอกว่า 5,000 ไม่ใช่เหรอคะ
สำหรับคนโลภอย่างเธอ500ก็พอแล้ว ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทน ที่เธอยอมบอกความร้ายของเจ้านายเธอก็แล้วกัน
ท่านประธาน
แล้วฉันก็ไล่เธอออกด้วย พวกเธอสองคน เชิญไปหางานอื่นทำเถอะนะ บริษัทของฉันไม่ต้องการคนอย่างพวกเธอ
ท่านประธาน
ก่อนออกไปอย่าลืมเอาของฉันมาคืนด้วย
คุณลุงหมูคะ หนูโดนไล่ออกแล้วอะค่ะ แล้วอย่างนี้หนูจะไปทำงานที่ไหนอะคะคุณลุงหมู
อะไรเนี่ยปานันเธอก็ทำชีวิตฉันพังเหมือนกันนั่นแหละ ชีวิตเธอ เธอก็ไปจัดการเองสิ โอ๊ย ทำยังไงดีเนี่ย ของก็ขายไปแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand